สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราเข้ามาอยู่ใน Union Mall แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราเดินเล่นหน้า Union Mall นะคะ ไปตลาดตอนเย็นนะ5โมง อันนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าใน Union Mall มีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกัน กันเลยมาถึงก็คือเจอซงจุงกิเลยค่ะ เขาแบบเหมือนจัดเป็นแบบบูธมาให้ถ่ายรูปได้นะคะ มีจุงกิแบบ หลากหลาย act ดูสิยิ้มหล่อละมุนมากเลย ใครชอบ มาถ่ายรูปได้นะคะ มีแบบ feel แบบเป็นลูกโป่งน้อยๆ แล้วก็มีแบบจุงกิ น่าจะแบบมาจากซีรีส์หลาย ๆ เรื่อง นี่ไงดูดิ มีดิฟหลาย ๆ act เลยอะ นี่นะคะ ใส่แมสใส่หมวกยังน่ารักเลยพ่อเอ๋ย ยิ้มหล่อละมุนมากค่ะ นี่ก็เท่มาก น่าจะมาจากซีรีส์สักหนึ่งเรื่อง ใครรู้คอมเมนต์บอกที ช่วงนี้คือห่างหายจากวงการซีรีส์ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก ประมาณนี้นะคะ เราไปเดินอัปเดตต่ออะมองต่อไปเลยก็คือคัตสึยะ ยาโยอิ ก็มีของกินนะ ชั้น G ก็คือมีของกินละ ค่ะ มีโจรสลัด นี่เราแบบดูตรงนี้ง่ายๆก่อนก็ได้ สตาร์ทมาที่เข้ามาถึงชั้น G เลยนะคะ มีน้อง น้องฮิปโปสุด cute อยู่เนี่ยยูเนียนมีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ มีชั้น B ชั้น G ชั้น 1 2 3 4 5 6 นะคะ เดี๋ยวค่ะ ไปดูกัน ค่อยๆไปดูกันทีละชั้น ตอนนี้อยู่ชั้น G เมื่อกี้จากเกาหลีเรามาที่เมืองจีนแล้วค่ะ เรามาเจอเสี่ยวจ้านกับอี้ป๋อ นี่หนุ่มๆ ชาวจีนก็คือหล่อไม่แพ้เกาหลีเลยนะคะ ใครชอบก็มาแวะถ่ายรูปได้นะ เขามี บิลบอร์ดนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรูปน่ารักน่ารัก หลายๆ character เลยนี่นะคะ น่าจะมาจากหลายๆซีรีส์หลายๆเรื่องรวมๆกันนี่นะ ก็มีแฟนคลับมาตามถ่ายอยู่นะ เขาก็หล่ออยู่นะทุกคน ขนาดเราไม่เคยดูซีรีส์เนี่ย ก็เท่อยู่นะเนี่ย ถัดมาด้านข้างนะคะ มี Bake a Wish นะคะ เมย์เขากำลังปั่นน้ำปั่นอยู่แน่ๆ แล้วก็เป็นขนมขนมเค้กต่างๆนะคะ ขนมเขาอร่อยอยู่นะ มีหลายสาขา มีสุกิยะ มีอากะนะคะ มีกาแฟด้วย อีกฝั่งก็จะมี KFC นะคะ มี Pepper Lunch มี Santa Fe แล้วก็โซนข้างหน้านั้นคือจะยังไม่มีอะไรนะ เป็น Union Event Space นะคะ Union Co Event Space นี่ไง ก็เผื่อแบบใครสนใจมาจัดงานตรงนี้ได้ ขึ้นไปดูชั้น 1กันต่อค่ะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าระหว่างทางขึ้นก็คือมีน้องไบรท์นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนแบบน่ารักน่ารักไปกับน้องไบรท์ ขึ้นมาก็คือเจอ MK เลยค่ะ MK Booth แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น Mr. Shake นะ ถ้าเราจำไม่ผิด นี่ไง Mr. Shake จริงๆด้วย <laughs> ยังอยู่ที่เดิม ตอนนี้คือวันเด็กนะคะ แล้วก็ใกล้จะตรุษจีนก็จะมีความเสื้อแบบกี่เพ้าน่ารักน่ารักสีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อยืดอันนี้ตัวละ180 2ตัว350เสื้อสีแดงก็มีเลือกได้เลย เป็นชุดเซ็ตก็มีนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ปิดเนาะ ก็เปิดบางส่วนแล้วก็ ปิดบางส่วน น่ารักดีอ่ะ เป็นแบบชุดเซ็ตเลย 490 นี่ก็จะปิด <laughs> นี่น่ารักดี เป็นแบบเบลเซอร์ แล้วก็เป็นเสื้อข้างในนะคะ มีกางเกงด้วย ก็คือร้านนี้คือครบจบเลย 290 ราคาก็จะประมาณนี้ นี่ชุดว่ายน้ำก็มีนะคะ ใครจะไปทะเลหรือว่าแบบใครใส่ไปทำงานก็คือเลือกค่ะ ครบ กี่พงกี่เพ้า ชุดเดรสเสื้อ นี่เสื้อยืดร้านนี้น่ารัก ชุดราตรีก็มี ครบอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น1นะคะ
ใช่รถตู้มาแล้วก็หย่อนน้องลง
250 Daily Dress ตอนนี้ก็คือเป็นแบบฟิวเสื้อเนาะ น่ารักดีอะ เป็นแบบมีความมุ้งมิ้ง นี่เป็นเดรสก็มีค่ะ 290 หวานหวาน น่ารัก 200นะคะ เป็นแบบสี colorful เลือกได้เลย นี่ชอบความแบบยอมคราม feel ทะเลมาก อันนี้เป็นชุดเซตแบบครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ นี่ร้านนี้มี bodysuit ด้วย แล้วก็เป็นเสื้อแบบ ใส่เดี่ยวแนบเนื้อนิดนึง น่ารัก นี่ที่เขาเรียกกันว่าเสื้อหมานะคะ น่ารักน่ารัก ตัวเล็กๆ ใส่แล้วแบบว่าไม่ต้องกินอะไร นี่มีนางแบบหลายคน เย็นวันเสาร์นะคะ แบบเกือบ6โมงแล้วคนก็ไม่เยอะมาก อันนี้ชุดว่ายน้ำ อุปกรณ์ safety นะคะ แปะจุกต่างๆ น่ารัก มี390ค่ะ พี่อ้านได้แล้วค่ะทุกคน 200 น่ารักนะคะ มีหลายสีมาก คุณพี่เขาบอกว่ามันเป็นแบบใหม่ด้วยแหละ มีหลายสีมากเลยแหละ
ไม่แคร์สีด้วย
เลือกได้เลย ปิ้งป่อง นี่ค่ะ 200 ค่ะ
สีไหนบอกได้นะคะ แต่วันไหนเนี่ยแต่วันไหว้แต่วันเที่ยว ตั้งแต่วันศุกร์ เพราะวัน
วันไหนไหว้วันไหนเที่ยววันไหนนั่นน่ะ
วันศุกร์ ไหว้วันเสาร์เที่ยววันอาทิตย์
ร้านนี้น่ารัก 150 บาทค่ะ ร่ำรวย เศรษฐีนี น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำมีหมวกด้วย ชั้น 1ก็คือคุณผู้หญิงจะต้องตะการตานะคะ ชั้น 1จริงๆ 01 ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่มีร้านหนังสือด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เราแบบแทบไม่เจอร้านหนังสือแล้วอะนี่มีร้านในอินใหญ่นะ ชอบสติกเกอร์ อ่านเถิดชาวไทย นี่เพิ่งอ่านจบไป1เล่มเองค่ะ พี่อ่านจบไปหลายเล่มมากแล้ว
ไปอ่านหนังสือกันเถอะ
ไปดูหนังสือกัน
ทุกคนจะรู้ไหมว่าเรามาอยู่ใน
นี่ อ๋อ สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุข นี่มีเป็นแบบโซนหนังสือขายดีนะคะ ไปดูหนังสือก่อนนะ คุณเข้าร้านหนังสือล่าสุดกันเมื่อไหร่กันคะ คอมเมนต์บอกหน่อยสิ <laughs> เหล่านี้นานมากแล้วนะ ล่าสุดสั่งหนังสือก็คือสั่งออนไลน์จ้ะ ไม่ได้มาซื้อจากร้านหนังสือ นี่ลายน่ารัก เสื้อน่ารัก เมื่อกี้เราออกมาจากร้านหนังสือแล้วนะคะ ไม่ได้นะ ไปดูเฉยๆ เพราะว่าที่บ้านมีเอายังอ่านไม่หมดเลย ก็มาดูเสื้อผ้ากันต่อ โอ้ ร้านนี้สีฉูดฉาด ราคาก็จะประมาณแบบ200 150 ประมาณนี้
โกดเออโกดว่าพี่ได้
นี่ นี่ค่ะ นี่น่ารักมากเป็นแบบชุด นี่ ลายเซเลอร์มูนทุกคน ทันกันไหมคะ
ส้ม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 
มีใครทันบ้าง
ส้มแบบนี้สวย
อันนี้เป็นแบบชุดเซ็ตสีแบบหวานละมุนตุ้น
เขาบอก29
ดูเสื้อทับนะคะ เสื้อทับเสื้อซับใน น่ารัก นี่น่ารักมาก สีแบบหวานๆ
แบบว่า
นี่ใส่แล้วจะเดินได้ไหมนะคะ
ไม่รู้เลยอะ เป็นคุณหนูมาก
หวานหวาน มันน่ารักมากเลย detail น่ารักมากเลยสีก็สวย
ได้แล้ว สีไหนคะ ไหนเราใส่สิ สีนี้สวย สีนี้สวยกว่าใช่
ได้แล้วค่ะ สแกนจ่ายเงินกันนะคะทุกคน ได้แล้วจ้า การได้เสื้อ เก็บได้กระโปรง
ใช
ไปค่ะ ไป่รอดูว่าจะได้อะไรอีก นี่แค่ชั้น 1
ใช่ค่ะ ใส่กับกระโปรง
เปล่าเปล่าลายน้อง น่าจะสั้นไปนิดนึงเดี๋ยวรอดูก่อนว่า
ทูตัวที่สองกำลังจะมาค่ะทุกคน เมื่อเกดวางกล้อง เกดก็จะไปช็อป นี่แหละค่ะ ชั้นหนึ่งก็จะประมาณนี้ส้มเราส้ม ว่าจะได้อะไร เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้นสองกันต่อค่ะ ใครจะมากิน MK ก็คือชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกับทางเชื่อมไปเซ็นทรัลเลยเนาะ ใช่เนาะ ใช่ โอเค
ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ มีมินิโซนะคะช้อปปิ้งได้ นี่นะ 02 มีลิฟต์นะคะซาเลล่าเป็นร้านรองเท้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่เป็นพวกหมวก มีกระเป๋าเดินทางด้วยนะคะ ชั้น 2 นี่ร้านนี้ขายแบบพวกเข็มขัดกระเป๋านะคะ นี่ร้านรองเท้า 159 ทั้งร้านนะคะ มีหลายแบบเลย รองเท้าแฟชั่น อันนี้เป็นแบบรองเท้าแบบ ยางๆ น่ารักมุงมิงมุงมิงอุ้ยกระเป๋าน่ารักจังเลยร้านนี้ ชั้น 1 ชั้น 2 ก็คือโซนคุณผู้หญิงนะคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ร้านรองเท้าก็คือ 2 ร้านและใกล้ๆกัน นี่ไง JKN Shoe ร้านรองเท้าเยอะจริงชั้น 2 ใครอยากได้รองเท้าจัด อ่ะ ต้มหูค่ะ มีรับเจาะหูด้วยอ่ะ โซนตรงกลางเป็นพวกแบบแว่นตา มีคอนแทคเลนส์นะคะ โปรโมชั่นพิเศษ คู่ละ 120 บาท 2 คู่เหลือคู่ละ 100 บาท รองเท้าอีกแล้ว accessory ก็คือแน่นๆค่ะ ร้านนี้คึกคักมาก e cap 1 25 บาท 5 คู่ร้อย นี่มีแว่นตาด้วย
แว่นนี้ที่ไว้ใส่ในรถก็คือหัก
หมวกน่ารักมากเลยร้านนี้นะคะ มีแบบหลายราคาเลยประมาณแบบ290อะไรเงี้ย กระเป๋าก็มี น่ารักมากเลย มีเป็นแบบผ้าผูกกระเป๋า หรือใครจะแบบผ้าผูกผมอะไรเงี้ย ชั้น 3 นะคะ เสื้อผ้าเป็น feel แบบชุดราตรีเนี่ย เจริญกรุง ร้านนี้นะคะ เสื้อผ้าแบบ feel แบบไปงานแต่งหรือว่าแบบงานแบบหรูหรานิดนึง มีแบบ เป็นเซตเลยเนี่ย สไตล์เก๋นะคะร้านนี้ เป็นแบบสูท blazer เป็นชุดแบบทั้งเซตเลยอะ นี่นะคะ ชั้น 3 ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเดินเดินอยู่ใครหิวน้ำนะคะ มีโอชายะ นี่ค่ะ แวะดื่มน้ำ สั่งชาที่โอชายะได้ ชั้น 3 นอกจากจะมีแบบเสื้อผ้า feel แบบทำงานออกงานแล้วนะคะ มีเก้าอี้นวดค่ะ ใครเดินแล้วเมื่อยก็คือมา มุมนี้ได้เลย พักผ่อน เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ feel แบบทำงาน คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าจะแบบอยู่ร้านแฟชั่นชั้น 1 ชั้น 2 มาที่ชั้น 4 นะคะ ร้านอาหารก็คือเยอะ มีกินเตี๋ยวกันนะคะ แล้วก็มีร้านเกาหลีที่เราไปกินนะคะ Dookki นะคะ นารายพิซเรีย แล้วก็มีตู้เล่นตุ๊กตา คีบตุ๊กตาแบบเยอะมากเลย นี่เป็นแบบ feel ตู้เล็กๆนะ แล้วก็จะมีตู้ใหญ่ๆ มีตู้หยอดเหรียญนะคะ ใครไม่มีเหรียญก็คือมาหยอดเหรียญแล้วก็กดได้เลย มีแบบน้องหมีตัว big big เบ้งๆ แล้วก็ ตู้เล็กๆ น่ารักนะคะ ชั้น 4 ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบาร์บีคิวพลาซ่านะคะ ชินคันเซ็น แล้วก็มีเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
วันนี้เรามากินร้าน Dookki Korea Tteokbokki Buffet ค่ะ วันที่เรากินนะคะ วันที่ 14 มกราคมนะคะ ยัง 299 บาท แต่ว่าตอนนี้ก็คือหลังวันที่ 16 เป็นต้นมานะคะ เขาปรับราคาเป็น 329 บาทนะคะ แต่ว่าก็คือคุ้มแหละมันกินได้เยอะมากทุกคน นี่คือเครื่องเคียงแล้วก็จะมีซอสนะคะ ก็คือมีซอสของ Dookki เลย มีซอสต็อกบกกีหรืออะไรคือหลายซอสมากทุกคนแบบปรุงได้ตามใจเลย แล้วก็นี่ของทอด คิมมาริเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนะคะ มีหลากหลายเลือกได้เลย มีหลายรสมาก แล้วก็ เลือกได้เลยเส้นมีเส้นหลายแบบมากจริง ตาการตามาก แล้วมาที่ตอกบกกี่ค่ะ ก็มีเยอะมากจริงๆ มีตอกชีสตอกมันหวาน ตอกรูปหัวใจ ตอกรูปดอกไม้ เป็นเนื้อสัตว์ก็มีนะคะ มีปลาหมึกสดมากเรากินแล้วก็มีพวก3ชั้น มีผัก ทุกคนตอบโจทย์หมด ใครชอบผักชอบเนื้อคือ โดยเฉพาะชอบตอกก็คือฟินแน่ๆ นี่ค่ะ หยิบหยิบคีบๆมาแล้วก็คือลงหม้อ เราเลือกแบบมีชีสนะคะ เพิ่มเงินอีกนิดนึงประมาณ 60 นะ ถ้าจะไม่ผิด นี่แหละค่ะ อันนี้คือไม่ใช่กล้องเป็นฝ้านะ คือ
มีโออิชิราเมงนะคะ แล้วก็ตรงนู้นน่าจะเป็นร้านอาหารเวียดนาม เอ้ยไม่ใช่ดิร้านอาหารเหนือฮานเจ้าเหนือนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนแบบ space กว้างๆ ชั้น 4 นะคะ ใกล้ๆห้องน้ำมีสตรอเบอรี่ขับนะคะ เป็นแบบทุกอย่าง 10 บาทนะคะ น่ารักมาก ใครชอบก็คือเลือกได้เลย มีทั้งแบบของเล่นเด็กของกระจุ้งกระจิ้งนะคะ น่ารักน่ารักชั้น
ขึ้นมา
5 นะคะ มีแบบซ้อมเต้นอ่ะ เป็นพื้นที่ co-space ก็คือแบบ เขามาซ้อมเต้นกันเต็มเลย แล้วก็จะมีโซนแบบทำเล็บนะคะ กำจัดขนถาวร ก็คือ สวยจากภายใน กันได้ที่ชั้น 5 นะคะ ใครอยากมาทำเล็บ เราเดินถึงชั้น 5 แล้วนะคะ ชั้น 6 มันจะเป็นแบบ Union Hall นะ ที่เขามาจัดแบบพวกงานแฟนคลับอะไรต่างๆนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็คือเดินแบบถือว่าครบทุกชั้นนะคะ ใครอยากมาก็มาได้เลย Union Mall นะคะ มาแบบสถานี MRT พหลโยธินนะคะ ออกประตู 5 ก็ได้มาเดินแบบตลาดข้างล่างก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเดินในห้าง หรือใครจะมาเดินในห้างก็คือเลือกได้เลย ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าว อยู่ใกล้แค่นี้เอง ชอบกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละ ไปละ